อุปัชฌาย์ และศาสนสถาน จัดขึ้นในวันที่ 1 กันยายน 2567 เพื่อร่วมสร้างร่วมถวายศาลาจงเจริญ บัดนี้นะคะ เราจะเข้าสู่พิธีการ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญท่านประธานฝ่ายฆราวาสคุณยิ่งใหญ่ก่อสวัสดิ์วรกุล จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาค่ะ เนื่องณกองผ้าป่าค่ะ
นะครับโยม ยิ่งใหญ่โยมโอฬารท่าน นะครับสองสามีภรรยานี่ท่านเป็นคน ซื้อที่ดินนะครับ แปลงแรกของนฤชาหรือเปล่า
ครับ เราจะได้กล่าวคำถวายกราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิก ขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา ทัฏฐานา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมา สีลังวิโส ทะเย
สาธุ
จารย์ ศาสนสถาน ครบรอบ 9 ปี สถานปฏิบัติธรรมป่านะฤาชา และครบรอบวันเกิดพระอาจารย์ดรัมมี่ค่ะ
นิมนต์เจ้าอาวาสครับ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมคุรุเทวะนมามิ ข้าพเจ้าขอยออัญชุลี โดยยินดีเคารพ คำนับนบพระชินสี
พระชินสีห์
ครูอริยะ ครูอัจฉริยะ ครูบรมโกศ ครูศิลปะ ครูสอนชนะมาร ครูสอนนิพพาน ครูผู้เฒ่า แต่ก่อนเก่า
แต่ก่อนเก่า
และปัจจุบัน ครูที่เล่าเรียนมา
ผู้ที่เล่าเรียนมา
ครูโลกวิทู ครูพาครูแนะและครูนำ
ครูแนะและครูนำ
ครูพักรักจำ
ครูพักรักจำ
ครูที่พร่ำสอน
ครูที่พร่ำสอน
ให้ร่ำเรียนมา
ให้ร่ำเรียนมา
ครูเลขและครูยัน
ครูเลขและครูยัน
ครูว่านและครูยา
ครูว่านและครูยา
ครูตำรับและครูตำรา
ครูตำรับและครูตำรา
ครูเวทมนต์กลคาถา
ครูเวทมนต์กลคาถา
ครูนะโม
ครูนะโม
กอขอ
กอขอ
และครูกอกา
และครูกอกา
ครูอักขระขอม
ครูอักขระขอม
และครูอักขระขอมไทย
และครูอักขระขอมไทย
และพยัญชนะ
และพยัญชนะ
และหลวงปู่เทพโลกอุดรคุณัง
และหลวงปู่เทพโลกอุดรคุณัง
หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
พุทธโชคคุณัง
พุทธโชคคุณัง
หลวงพ่อบุญเรือง
หลวงพ่อบุญเรือง
สารโคคุณัง
สารโคคุณัง
อาจารย์คง
อาจารย์คง
เทวดาคุณัง
เทวดาคุณัง
อาจารย์ถนอม
อาจารย์ถนอม
สุขแก้วคุณัง
สุขแก้วคุณัง
อาจารย์แม่ชี
อาจารย์แม่ชี
ศรีเมือง
ศรีเมือง
แซ่ตั้งคุณัง
แซ่ตั้งคุณัง
พระอาจารย์สายฝน
พระอาจารย์สายฝน
บัณฑิตโตคุณัง
บัณฑิตโตคุณัง
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เล่าเรียนมา
ได้เล่าเรียนมา
ศึกษามา
ศึกษามา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออัญเชิญ
ขออัญเชิญ
ครูบาที่ยายทั้งหลายนั้น
ครูบาที่ยายทั้งหลายนั้น
ขอเชิญมา
ขอเชิญมา
ชุมนุมประชุมกัน
ชุมนุมประชุมกัน
ณสถาน
ณสถาน
อันเป็นมงคลที่นี่
อันเป็นมงคลที่นี่
ขอให้ประสิทธิ
ขอให้ประสิทธิ
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกาลิยะ
สิทธิกาลิยะ
ตถาคโต
ตถาคโต
สิทธิเตโช
สิทธิเตโช
ชะโยนิจัง
ชะโยนิจัง
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ
นิรันตรัง
นิรันตรัง
สัพพะโสถี
สัพพะโสถี
พระวันตุเม
พระวันตุเม
คำสรรเสริญเจริญคุณนะครับ เคยตั้งนะโมครั้งนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา มือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้ว ยกขึ้นเหนือคิ้ว พนมกราบก้มนมัสการ ข้าพเจ้า จะขอระลึกนึกถึง สรรเสริญเจริญคุณ คุณพระชินสี พระจักรพรรดิ จอมราชัน พญาสาติ พญาอินทิราชเจ้า พญาธรรมาธิราชเจ้า เจ้าเมืองนครธรรม เจ้าเมืองคนทัพคนทัน เจ้าเมืองบางบท เจ้าเมืองบาดาล เจ้าเมืองลับแล หลักบ้าน หลักเมือง เสื้อบ้าน เสื้อเมือง สีบ้าน สีเมือง ผีบ้าน ผีเมือง ทรงบ้าน ทรงเมือง ดงบ้าน ดงเมือง คุณเจ้าที่ คุณเจ้าทาง คุณเจ้าทุ่ง คุณเจ้าท่า เจ้าป่า เจ้าเขา คุณเจ้าห้วย เจ้าหนอง คุณเจ้าคลอง คุณเจ้าบึง คุณเจ้าวัง คุณเจ้าถ้ำ เจ้าดง ดำรงธรรมติ จงพญาเย็นธรรมติ พระมหาสมุทร พระขุนเขาหิมาลัย คุณบิดา คุณมารดา คุณครูอุปัชฌาย์และอาจารย์ คุณไตรสรณคม คุณพระสมถกรรมฐาน พระวิปัสสนากรรมฐาน คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณพระอริยสงฆ์ คุณพระปริยัติธรรม คุณพระปฏิบัติธรรม คุณพระปฏิเวทธรรม คุณพระธรรมวิเศษ คุณพระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์ คุณพระสูตร 21,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรม 42,000 พระธรรมขันธ์ พระไตรปิฎก 84,000 พระธรรมขันธ์ พระสอน แม่กองธรรม แม่ธรรมกอง ขันธ์ห้า ทวารทั้งเก้า อาการ32อักขระ32พระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ พันคาถา ธาตุคาถา ว่านวิญญา ตำรับและคุณตำรา พระปัญญาญาณ พระโสดาบัน พระสกิทาคามี พระอนาคามี พระอรหันตผล คุณปรมาณู อปรมาณู อนันตจักรวาล สุนันตจักรวาล ปรมัตถจักรวาล โสฬจักรวาล คุณอภิมหา อภิญญาคันติ ธาตุทั้งสี่ คุณดินคุณน้ำ คุณลมคุณไฟ พระกษัตริย์ พระมหากษัตริย์ พระมเหสี พระเสนา พระเจ้าพระยา พระเจ้าเมือง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพิง พระพาย อากาศ พระแม่โพธิ์ศพ พระภูมิเจ้าที่ พระอริยภูมิเจ้าที่ ศีลห้า ศีลแปด ศีล10ศีล227ศีล311คุณทาน คุณบารมี ฐานจิต ฐานใจ ฐานกาย ฐานธาตุ ฐานขันธ์ ฐานฐานะ ฐานบารมี ฐานบารมีธรรม หนักแน่น มั่นคง แข็งแรง แข็งแกร่ง คุณอำนาจทิพย์ คุณเกียงไกร คุณอริยะเกียงไกร คุณปรมัตถะ เกียงไกร ไพศาล
ไพศาล
จักรวาล คุณปรมัตถะจักรวาล นวโลกุตตรธรรม โลกตะ มรรคสี่ ผลสี่
ผลสี่
พระนิพพานหนึ่ง พระบรมโกศ พระอริยะเจ้าเมือง พระอริยะเจ้าบ้าน พระอริยะเจ้าที่ พระอริยะเจ้านาย พระอริยะเจ้าทั้งปวง ธรรมะ ชีวิตตัง อะระหัง จุติ ปฏิสนธิ ธรรมะ จักกัปปะ วัตนัง ธรรมะ ศรีอริยะเมตไตโย คุณกองทัพธรรมติ คุณอริยะวงศ์ตระกูลธรรมติ คุณมหาอัจฉริยะ จอมราชันธรรมติ คุณธงชัย เฉลิมพลธรรมติ คุณบัลลังการธรรมติ คุณอานุกาธรรมติ คุณอภิมหา อำนาจธรรมติ คุณอุลังกังธรรมติ คุณณลือชาธรรมติ คุณพระศรีสันเพชรธรรมติ คุณอุลังสาติ คุณชดาธรรมติ คุณแก้วสารพัดนึกธรรมติ คุณดวงแก้วธรรมติ คุณอมตะธรรมติ คุณม้าอาชาในธรรมติ คุณอภิมหา อำนาจ มงกุฎธรรมติ คุณสัจจะธรรมติ คุณสหพิภพธรรมติ คุณศิวิไลธรรมติ คุณอภิญญาจิตธรรมติ คุณอุปสัมปะธรรมติ คุณสันติธรรมติ คุณคำคูณภูนสุขธรรมติ คุณคังพยาสาติ คุณอริยภูมิธรรมติ คุณอมตะ นิรันดรธรรมติ คุณเชื้อสาย เผ่าพันธุ์ ตระกูล อริยแก้วธรรมติ คุณอตีตังสยานธรรมติ คุณไตรเพศ อมตะ ปรมัตถธรรมติ คุณโสวิเศษ จักรวาล ปรมัตถธรรมติ คุณอริยเจ้าทั้งหลาย คุณสรรพคุณทั้งหลาย คุณครูสรรพครูทั้งหลาย คุณสรรพวิชาทั้งหลาย คุณสรรพทานทั้งหลาย คุณสัพพบารมีทั้งหลาย ปสิทธิเม
สาธุ ไม่ได้ยิน